ห้าสุ่มชีวิตเนี่ยนะ
คุณได้เหลือชีวิตอีกสองชั่วโมง
สองชั่วโมงเหรอก็ได้นะห้าสองชั่วโมง รีบไปบอกเพื่อนดีกว่า
คุยออรอ
ไม่เป็นไรนะสี
ใช่ต่อไม่เป็นไรต่อ
เดี๋ยวพวกเราจะอยู่ข้างๆเธอเอง
เอิมหวัดดีทุกคนแฮะ โอ้ย มาตบฉันทำไม
ยังมีหน้ามาพูด
จริง ๆ ถามได้
ก็แกขโมยชีวิตสีไง
ถ้าฉันยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าขโมยชีวิตยังไง
อย่ามาสตรอเบอรี่
ซีมีชีวิตแค่หนึ่งเดือน แกมาขโมยไปเพื่อ
ห้าหนึ่งเดือน แต่ฉันมีแค่
พอพอดูจากรูปร่างก็น่าจะมีประมาณหนึ่งร้อยปีอะ
เราต้องตามใจสินะ เออ เพื่อนเพื่อนไปเล่นโอบบี้สี่คนกัน
แต่กลุ่มเรามีห้าคนนะ
ก็ไม่ต้องเล่นสิ
แต่ว่า
โอ้ยแป้งสีบอกไม่ต้องเล่นก็ไม่ไง
แล้วถ้าอีกสองชั่วโมงฉันตุยล่ะ
เอออาจารย์ ก็ดีไงตายต่อซะ
ทรงนี้มีอยู่สองร้อยปีมากกว่าอะ
ไปเล่นกันเถอะ
ก็จริงฉันควรตาย คงไม่มีเพื่อนแล้วแหละ